ขอให้ทุกคนสำเร็จในการสัมภาษณ์งาน หรือเอาไปใช้งานในการทำงานได้จริงนะคะ สวัสดีค่ะ ExtraPathriya วันนี้นะคะ quotation มาต่อกันนะคะ ค่าขนส่ง อย่าลืมเสนอราคานะคะ รายละเอียดของค่าขนส่ง เราก็ต้องอธิบายเงื่อนไขล่ะ เงื่อนไขของค่าขนส่งเป็นแบบไหนหนึ่งที่พี่ Extra เคยเสนอคือเป็น Ex Work นะคะ Ex Work ก็คือเราผลิต part รอส่งที่โรงงานเรา ลูกค้าจะมีรถขนส่งมารับที่โรงงานเรานะคะ บางลูกค้าเรียกเงื่อนไขรถขนส่งนั้นว่าเป็น milk run ก็คือรถของลูกค้ารับ part จากหลาย ๆ ซัพพลายเออร์แล้วก็มารับ part เราที่โรงงานเราด้วยนะคะ เพราะนั้นเราก็เสนอเป็น Ex Work หรือเงื่อนไขที่ลูกค้า request เราอาจจะมีให้เราเสนอราคาถ้าเราเป็นผู้ส่งไปให้ที่โรงงานของลูกค้าเองนะคะ เราก็ต้องมานั่งคำนวณว่า volume ที่ลูกค้าให้มา เราจะส่งได้กี่รอบเราเนี้ยคำนวณออกไปนะคะว่าเป็นราคาค่าขนส่งเท่าไหร่ ใช้รถบรรทุกกี่ล้อ อย่าลืมเรื่องของค่าน้ำมันด้วยนะคะ คือรายละเอียดการลงทุนคำนวณออกไปตาม volume แล้วก็เสนอไปนะคะ ให้ลูกค้ารับทราบ หลังจากนั้นนะพิจารณาเงื่อนไขระบบที่ลูกค้าจะให้เรา install ลงไปในการรับการจัดส่ง ก็คือพี่เอ็กซ์ต้าเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของ sequencing นะคะ sequencing ก็คือระบบที่ลูกค้ากำหนดมา แล้วมีโปรแกรมที่จะต้อง install โดยที่ลูกค้ามีรายละเอียดมาให้นะคะ เราก็ต้องพิจารณาว่าเราต้องซื้อซอฟต์แวร์ไหม เราต้องซื้อฮาร์ดแวร์ไหม เราต้องจ้างคนเพิ่มมาควบคุมเรื่อง sequencing ไหม การลงทุนทั้งหมดก็รวบรวมคำนวณออกมานะคะ ตาม volume แล้วก็เสนอลงไปในราคา เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าระบบ transportation มาลิงก์กับ sequencing ด้วยนะ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสนอกี่บาทนะคะ ก็ต้องบอกลูกค้าด้วยนะคะ ถัดมา packaging อ่ะ อย่างของที่พี่เอ็กซ์ต้าเสนอ part บริษัทพี่เอ็กซ์ต้าจะเป็น part ใหญ่ เราใช้ packaging ที่ทำด้วยเหล็กนะคะ หรือ steel แล้วมีล้อนะคะ เราเรียก dolly นะคะ สามารถเข็นได้ แล้วเวลาเราคุยเงื่อนไขกับลูกค้า ลูกค้าก็จะบอกให้เราเสนอราคาตามมาตรฐานของลูกค้าก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะ ถ้าลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนด้วยดีไซน์ ลูกค้าก็จะตอบเรามาว่าลองปรับ dimension ลองปรับส่วนของโครงสร้าง ก็จะคุยรายละเอียดกัน ถ้ากระทบราคาเราก็ต้องมาเสนอราคาที่มีผลกระทบจากสิ่งที่เราเคยเสนอไปตอนแรกด้วยนะคะ เราก็เอามาคำนวณเหมือนกัน volume ที่ลูกค้าให้มา แล้วถ้าเราไปทำ dolly เราต้องทำกี่ dolly ล่ะ ถึงจะไป cover กับ volume ที่ลูกค้าให้มา นะคะ แล้วบน dolly เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะวาง part ของเราบน dolly กี่ชิ้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็ต้องเอาไปทำราคาเพื่อเสนอแล้วอธิบายลูกค้าเช่นกันนะ เราผลิต part ที่มีองค์ประกอบของ component พวกนี้จะมีว่าเราซื้อจากแหล่งที่เรากำหนดเองก็คือ free source อันนี้ปกติถ้าเป็น free source ไม่ยากใส่ราคาใน quotation ใน cost breakdown เรียบร้อยโดยที่ไม่มีความเป็น specific ใด ๆ ที่ทำให้ลูกค้าจะต้องมาสงสัยมากนะคะ จะมีเงื่อนไขอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า component ที่ลูกค้า ให้เราใช้ก็คือ Directed Part เป็นเงื่อนไขที่ ลูกค้ากำหนด Supplier Component ตัวนี้ให้เราไปซื้อตามราคาที่ลูกค้ากำหนดอีกต่างหาก เราไม่ได้เป็นคนเลือก Supplier เราไม่ได้เป็นคน control ราคาของ Supplier ด้วย ลูกค้ากำหนดให้ เราเรียก Directed Part ถัดมา Consignment Part บางที่เรียก Bailment Part หรือบางที่เรียก Vendor to Vendor Part แล้วก็คือ V2V นะคะ ทั้ง 3 ชื่อนี้การรับ part มาจากลูกค้า ส่งมอบ Component Part นั้นมาให้เรา แล้วเราเอา Component Part ตัวนี้ไปประกอบกับ part ของเราให้มันเป็น Finished Good หรือให้มันเป็น Complete เสร็จสรรพเพื่อจะได้เอา part ที่เสร็จสมบูรณ์ในการประกอบแล้วไปส่งมอบกับลูกค้านะคะ มันก็จะรวม component ที่ลูกค้าเป็นคนส่งมอบมาให้เราประกอบด้วย เพราะนั้น component ตัวนี้ก็ประหนึ่งว่าเรารับจากลูกค้า ลูกค้าจะเป็นคนคุยเงื่อนไขว่าจะส่งให้เราเป็นรอบแบบไหนจำนวนกี่ชิ้นต่อรอบ กี่ครั้ง ความถี่ยังไง เป็นราย week รายเดือนหรือยังไงก็ตามที่ลูกค้าจะต้องคุยกับเราเพื่อให้เรารู้ว่าเราเอามาประกอบแล้วเนี่ยทันที่จะไปส่งให้กับลูกค้าในเรื่องของ part delivery part ที่ complete แล้วนะคะ ระหว่าง directed part กับ consignment part เนี่ยนะคะ หรือ consignment part ที่เราเรียกกัน bailment part หรือว่า vendor to vendor part เนี่ย เราต้องมีค่า handling fee เปอร์เซ็นต์ handling fee เนี่ย ก็จะถูกกำหนดโดยบริษัทของเรา ซึ่งมีนโยบายมีการกำหนดมาตรฐานอยู่แล้วนะคะว่าเราจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเสนอราคาไปแล้วปุ๊บเนี่ย ลูกค้าถามแน่นอน handling fee คุณคิดยังไง เท่านี้เปอร์เซ็นต์ ลดได้ไหม ถ้าลดได้ไม่ได้ก็ต้องอธิบายด้วยเหตุและผลไปว่ามาตรฐานที่เราคำนวณออกมาเนี่ยมีfactor อะไรบ้าง เราถึงเสนอราคาค่า handling fee เท่านี้ มันเป็นค่าการจัดการนะคะ เพราะบางอย่างอ่ะอย่าลืมว่าเราอาจจะต้องมาดูเรื่องของ inventory ด้วยนะ เพราะเราต้องเอา part เข้ามาที่โรงงาน แล้วก็ต้องมาจัดเก็บมีพื้นที่อยู่ที่นี่ในโรงงานหรืออยู่ข้างนอก warehouse ข้างนอกหรือเปล่า เงื่อนไขพวกนี้ก็ต้องพิจารณากับองค์กรเราด้วย แล้วก็เสนอลูกค้าไปด้วยเหตุและผลว่าทำไมเราถึงคำนวณเปอร์เซ็นต์ handling fee เท่านี้บาท เพราะมันมีเงื่อนไขแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะอ๋อ Get แต่ถ้าเกิดลูกค้ายังจะต่อรองอยู่ ก็ต้องบอกเหตุผลไปนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติ ลูกค้าต่อรองเยอะแยะมากมายในการเสนอราคาหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะautomotive ไม่ได้ครั้งเดียวจบหรอกที่พิกต้าประสบการณ์มาหลายรอบมาก แล้วมันก็จะเป็น strategy ของเราด้วย ที่จะต้องคิดว่าเราจะตอบให้ลูกค้ายอมรับเราด้วยเหตุและผลแบบไหน ผู้บริหารไกด์มาแบบไหน แล้ว strategy ลูกค้าเขาก็ต้องมีคำถามที่จะพยายามให้เราลดราคาลงเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในองค์ประกอบที่อยู่ใน quotation ด้วยนะคะ เอาข้อมูลตัวนี้ไปผสมผสานนะคะ กับแหล่งข้อมูลอื่น ๆ ที่น้องๆหามาจะได้ get เพิ่มขึ้น จะได้เข้าใจเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาไปประมวลดูว่าถ้าเราจะตอบคำถามสาย sales automotive กับคนที่ถามเรา ในเรื่องที่พิกต้าเล่าให้ฟังก็คือ quotation รายละเอียดใน quotation ในแต่ละวิดีโอนะคะ สามารถที่จะเอาไป apply ได้ ขอให้ทุกคนสำเร็จในการสัมภาษณ์งาน หรือเอาไปใช้งานในการทำงานได้จริงนะคะ บ๊ายบาย